มาดูกันข่าวการเมืองวันนี้โกเกต หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกแถลงการสำคัญ เรื่องหัวใจแห่งความสำเร็จในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ เขาขอให้ผู้ปฏิบัติงานกว่า 90,000 คนเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอจะมีขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 นี้นะคะ โกเกต เขาเน้นย้ำว่าทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการระดับอำเภอ ผู้อำนวยการการเลือกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทุกคนสำคัญหมด เพราะการเลือกครั้งนี้จะสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของทุกคนเลย พวกท่านคือบุคคลสำคัญที่จะทำให้การเลือกตั้งระดับอำเภอโปร่งใสและยุติธรรม ทางโกเกต และสำนักงานโกเกตซาบซึ้งในความร่วมมือของทุกท่านมากๆ และขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนภารกิจของโกเกต มาโดยตลอด สำหรับวันที่ 9 มิถุนายนนี้ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด สำนักงานโกเกต พร้อมสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้ทุกคนเต็มที่เลยจ้า ขอให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอทั้ง 928 แห่ง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และส่งต่อภารกิจไปยังระดับจังหวัดได้สำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ